เด็กๆนั่งสมาธินะคะครูส้มจะเริ่มนับนะคะ1 2 3 4อาคินไม่ต้องไปมองเพื่อนค่ะ5 6 7ไดมอนด์เอามือไว้ที่ตักค่ะ8 9ใครที่อดทนได้แสดงว่าเด็กๆเป็นเด็กที่มีสมาธินะคะ เวลาเรียนก็จะเรียนเก่งนะคะจะจำได้เวลาคุณครูสอน10เด็กๆค่อยๆลืมตาค่ะ เก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย